สวัสดีครับผม Big Diy Channel นะผมวันนี้ จะมาทำพัดลมนะครับไอ้ Hatari นะ ไม่มีแรงครับผม วิธีสังเกตนะครับว่าอะไรเสียไม่อะไรเสียนะครับให้ ทำการ หมุนดูก่อนนะครับว่า เอ้ยใบมันหมุนไหมครับผม ถ้าใบมันหมุนนะครับผม ให้ลองทำการเปิดดู นะครับผมอันนี้ผมได้ทำการตัด ตัดกาปาออกแล้วนะครับผม อาการแบบเบอร์หนึ่งสตาร์ทไม่แรงเบอร์สองก็ไม่แรงคือ เป็นกับเจ้าตัวนี้นะครับผม capacitor นะครับผม เป็นตัว cap นะครับผม C clamp นะครับ สตาร์ทมอเตอร์นะครับผม นี่นะ ค่า หนึ่งจุดห้า ไมโครฟาราดนะครับผม
ใครมาอีก ไปดูสิ
เด็กน้อย นี่นะครับผม
หัวกระไดบ้านแห้ง
อาการคือแบบนี้นะมันไม่บวมเห็นไหมครับ คือสีแห้งนะครับผม
ติดนู่น
ไม่ใช่สีบวมนะครับ หนึ่งจุดห้า ไมโครฟาราดนะครับ อาการนี้คือ capacitor แห้งนะครับผม เสร็จแล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับ ทิ้งนะ ตัวใหม่นะผมใส่แทนเข้าไปนะผมถึงจะไม่เหมือนเก่าแต่ก็ใส่ได้นะครับผม ขอให้เป็นค่าเดียวกันนะครับผมค่าสตาร์ท หนึ่งจุดห้า ไมโครฟาราดนะครับผมหรือว่าอยากแรงกว่านี้ก็ใส่ หนึ่งจุดแปด ก็ได้ครับผม แต่อย่าใส่ สองจุดศูนย์ นะครับ มันจะแรงไปนะครับผมมอเตอร์มันร้อนนะครับผม นี่นะ นะครับ C หนึ่งจุดห้า ไมโครฟาราดนะครับผม นี่นะครับผม เราทำการเปลี่ยนเข้าไปนะครับผมเปลี่ยนเสร็จแรงเลยนะครับผม ครับผมได้ทำการเปลี่ยนสีใหม่แล้วนะครับผม เดี๋ยวลองเทสดูนะครับ ว่ามันหมุนไหมนะครับผม นี่นะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับผม นี่ครับผม ครับผมหากวิดีโอผมเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Big Diy Channel นะครับผม สำหรับการที่เราจะประดิษฐ์ เครื่องใช้ไฟฟ้าเองหรือว่าซ่อมเองอยู่ที่บ้านนะครับผมก็ได้นะผมครับผมครับ